มาดูเรื่องราวของราคาบิตคอยน์กันมากนักลงทุนตอนนี้ก็โอ้โห happy ทีเดียวนะ เพราะว่าล่าสุดราคาของบิตคอยน์ก็พุ่งทะยานเหนือ 47,000 ดอลลาร์สหรัฐเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ราคาบิตคอยน์ยังคงพุ่งแรงอย่างต่อเนื่องจากสุดสัปดาห์ที่แล้วนะคะ โดยข้อมูลของ Coinmetrics ก็บอกว่าราคาบิตคอยน์เมื่อวานนี้ยังพุ่งขึ้นกว่า 60% ไปอยู่ที่ระดับ 47,680.3 ดอลลาร์สหรัฐ และก่อนหน้านี้ยังพุ่งทะยานไปแตะที่ระดับ 47,754.31 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่วันที่ 2 มกราคมด้วยค่ะ บิตคอยน์เป็นสกุลเงินดิจิทัลที่ใหญ่ที่สุดก็พุ่งขึ้นมาแล้วกว่า 7% นับตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมา จากอารมณ์ด้านบวกหลายปัจจัยค่ะ เช่น การที่ Goldman Sachs ออกมาประกาศว่าจะเป็นธนาคารแรกของสหรัฐ ที่ให้เปิดมีการซื้อขายบิตคอยน์กับธนาคาร นอกจากนี้ยังมีการที่ Ray Dalio แห่ง Bridgewater ออกมาบอกว่าเตรียมที่จะเข้าลงทุนในบิตคอยน์ก็ส่งผลดีเป็นอย่างมากต่อราคาบิตคอยน์ด้วย รวมไปถึงการที่เมืองริโอเดจาเนโรได้ประกาศเตรียมรับชำระภาษีอสังหาริมทรัพย์ด้วยบิตคอยน์อีกทั้งการไล่กว้านซื้อบิตคอยน์อย่างต่อเนื่อง เพื่อมาเป็นทุนสำรองของเครือข่ายเทราที่มีรายงานเมื่อวานนี้ว่าซื้อบิตคอยน์ไปอีก 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ก็ถือเป็นปัจจัยบวกที่ส่งผลต่อราคาบิตคอยน์เป็นอย่างมากอีกด้วยค่ะ